บัง บังสุดท้ายผมกำกำแต่ผมมาเสียไอ้ นั่นผมเสียนะผมไปเสียไอ้ ช่อมะขามหวานผมบังเลยไหมบังละสี่หมื่น
กราบสวัสดีซีสู่ผู้สุขคนครับลุงหลอด FC นะครับพามาถ่ายหางบังไฟนะครับผม นะครับไอเดงสวัสดีครับเอาไอไก่สวัสดีครับสวัสดีครับเทพกาโตะนะครับเหมือนนี่ล่างเองเลยมา โอ้รอเลยรอ โอ้เจ้าขึ้นรอครับ vivo X สองร้อย Pro สี่หมื่นบาท ซูมบ่ยังเป็นอยู่เขาซูมได้อีหลีได้แต่เจ้าของซูมบ่เป็นมันเหลี่ยมตาสะท้อนแสงนะครับผม ก็ได้ซ้ำนี้ละนะครับเดี๋ยวการประเภทนี้แบบมือได้คึมๆจังเบิ่งกันเออ
ซุ่มไหลมันกับภาพมันแตก
แมนว่ามันแตกก็สิ
ช่วงกลางๆเอาระยะกลางๆ
แมนแมนสิพอดีนะอันเห็นอยากกะจังเอาบ่เห็นหลักกันแล้วนะครับผม
อารมณ์ตอนมันลงมาไก่
แมนแมนตั้งนั้นซูมชัดเลยนะแต่ลงมาไกลกับข้าแต่แนมหอจกอ <laughs> สิผ่านบ่ผ่านนะครับอ่าเรารุ่นรอดเชียร์นะครับผมได้เขี้ยวได้นี่
ผู้หา
โอ้คู่หาโอ้โหเร็วเลยนะครับมือนี้
ทองพักดีกูครับแอดเทวดา
นี่ คู่ที่หา หามารอลุ้นรอเชียร์นะขออนุญาตนะครับผม
แสงสุริเบิกฟ้ากูครับ
หามือนี้นะครับหลอดติ๊ก
กูที่
ไทยบ้าที่เป็นยังไงครับติ๊กนี่ ไกลนะครับผมหางามๆนะครับ เดี๋ยว มาถ่ายทีมงานนะครับไอแอด ไอแอดสวัสดีครับ อ่านี่ ล่างเองอยู่ไอ้มือนี้เรื่องไหน หรือว่ายัง
จัดการพักการนะครับ
นี่มือนี้สิล่างเองนะครับปีการลุงหลอดมาเชียร์บางเดียวกลับบ้านเลยนะครับอยู่นี่แหละนะครับผมนะมือนี่ลุงหลอดกับติ๊กบางเดียวคือกันนะครับผมมามาสู่ชัยชนะนะครับมาลุ้นไปน้ำกันกับไอแอดนะครับผม อ่ะนี่ยังฝากถึง FC ว่ะ
บ่มีครับ
แปดสิบยี่สิบได้ตอนปิดสนาม สูงไปบ่ สูงเนาะ สูงแบบอยากย่างคักเลยนะครับผมมือนั้นผมลุงหลอดกับบริเซียนะครับว่าราคามันสูงก็ได้แค่ถ่ายคลิปสวยๆงามให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมแล้วแต่พี่น้องที่พิจารณาเอานะครับเพราะว่าไอแอดเราบ่เล่นนั่นวะ <laughs> เราเราเราขายบังไฟอย่างเดียวฮะงานประเภทนี้บุญบังไฟนะครับผู้ใดยังอยากต้องการบังไฟรวมประเภทนี้นะครับนี่แอดเทวดาไปให้ได้ทุกมองนะครับอ่าบ้านใดก็ไปนะครับแล้วก็มีทีมงานหลายทีมงานนะครับ บ่ยานเป็นว่าอ่ามาเลยนะครับทักหาเพจแอดเทวดานะครับหรืออ่าทานทั้งลุงหลอดกับลุงหลอดมีเบอร์เพิ่นอยู่นะครับลุงหลอดก็ส่งให้หลายคนแล้วนะครับผมอ่านี่นะครับผมอ่ารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผมมื้อนี้ก็เหลือแต่หมานนะครับ อ่า หวานเจี๊ยบอันนี้คือน้องฟ้าใสกับมานะครับนางต่อเงินล้านเฮาสวัสดีค่ะลูกเนี่ยนะครับผมอ่ามื้อนี้ลุงหลอดกับพาลูกไส้มานะครับเดี๋ยวสิแนะนำให้รู้จักนะครับ <laughs> อยู่หน้าฐานนะครับผมน้องฟิวนะครับผมเรียนครูพละปีหนึ่งนะครับอ่าเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสามอ่า เก่งคือกันนะครับใส่แว่น อ่าเดี๋ยวมารอลุ้นรอเชียร์กันน้องฟ้าใสนะอีกบ่นานเกินรอนะครับปีกายกะเอามาโดดดงดงอยู่นี่นะครับลุงหลอดจำได้นะครับมาเชียร์บางเดียวเมื่อบานเลยปีนี้สิเป็นจังไดโปรดติดตามขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ นี่คือเอ่อหางบั้งไฟแอดเทวดานะครับทีมงาน FC นะครับ ทีมงาน FC แอดเทวดานะครับนั่งฝ่อหางลมโค้งเลยนะครับตอนนี้นะครับผมรอลุ้นรอเชียร์นะครับผม เอ่อพ่อใหญ่มาเชียร์แอดเทวดาบ่หรือมากำ
ผมบอก
ครับ
ไม่
มาไล่บ่
สุดยอดบ้างเดียวนี่
ได้อย่างเดียวบ่
แม่นครับ
มาเฝ้าหางถาไล่บางนี่บ่
เออแม่น
เออเนี่ย
นั่งเฝ้าห้อนหาง
เอ้ยนั่งเฝ้าหอนหางเลยบ่เจ้ามาตาตีหานบ่นี่
โอ้ยพุ่นละเนาะ
มันก็เศร้าเลยบ่เบิ่งเนี่ยเกิบเกิบคือมีหางเดียว
โอ้ยพี่นั่ง
อ๋อกำลังสิว่าเหลือแต่
มาตั้งแต่บอนตื่นหุ่นบ่
มาตั้งแต่บ่ท่านสิตื่นเลยนะครับผมอ่า
นี่บ่ลุงหลอดจอด
แม่นครับลุงหลอดจอดปอกผู้นี้แล้วนะครับผมอ่า
ว่าให้ว่าให้บ่ที่เด็ด
ฮะ
ว่าให้บ่ที่เด็ด
อ่าที่เด็ดผ่านไปเบิดสุบังอะเด้ให้ให้เขาเบิดสุบังเลยให้ในใจนะครับผมบ่กล้าออกเสียงนะครับออกเสียงก็ถึกด่านะครับ
เอ้ย
อ่ะนี่คือแอดเทวดานะครับอีกบ่นานเกินรอนะครับสิได้พบกับการลงนมแล้วนะครับอีกสองคิวนะครับก็สิถึงคิวแอดเทวดานะครับผมตอนนี้ลุงหลอดกับมาเฝ้าหางแอดเทวดานะครับพร้อมกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ซื้อหยัง
เอออยู่แถวพญาเจ้า
พ่อใหญ่เฒ่าพ่อใหญ่เฒ่า
พ่อใหญ่เฒ่านะครับเรามานั่งเฝ้าหางแอดเทวดา
กุลานาสมัย
พ่อใหญ่เฒ่ามันตาบันทางนะสมัยพุ่น
นะครับ อ่ามาแต่แต่แต่บ่ทันได้ตื่นพุ่นนะครับตอนนี้เพื่อที่มาเชียร์นะครับเชียร์แอดเทวดานะครับผม
เพลงเพลงใดไทยโลเงินมือนี่
อ่ะ เจ้าไทยลงเงินบ่สำหรับข่อยนะสำหรับข่อยนะครับ ข่อยสิเมื่อบ้านก่อนเราขึ้นนะครับ
เอา
<laughs> บ่ได้ทายต้องขออภัยนะครับลุงหลอดติดภารกิจนะครับผมอ่ะรอลุ้นเอานะครับแต่ถามว่าเป็นตะไลบ่นะครับแล้วแต่เธอนะครับ <laughs> เราบอกข่อยยังสั้นนะครับว่านะครับผม
มื้อนี้มื้อนี้ย่านมาแก้งานอยู่ดอกมื้อนี้
อ่า ปีปีที่แล้วนะเราก็บอกข่อยจังซี่ละนะครับผ่านเบิดสุบังนะครับผมบ่ผ่านบังเดียวบังไฟสลัดหางเอาหางไอ้นั่นใส่นะครับ เมื่อนั้นลุงหลอดบ่ไปนะครับ โอ้อยู่แล้วหวานเจี๊ยบนะครับล็อกซิบไว้เรียบร้อยนะครับผมมีทางแล้วนะครับผม เนี่ยมีสิเมื่ออย่างเดียวนะครับผมตอนนี้นะครับ
ไปเมื่อ
เอ่อรอแอดเทวดาขึ้นก็สิ
กันร้อยบ่ร้อยแอดกับเมื่อท่านแล้ว
คันบ่รอแอดนี่เมื่ออย่างเดียวนะครับผมคนไหนไอแอดนะครับผม
เออ
อ่าเอาลอตเตอรี่
เอาบ่ได้เอามาบ่โอ้โอ้วันที่ห้า
วันวันที่หาวันที่หา วันที่หาสิได้นะครับ
แม่น
ตอนนี้บ่ได้นะครับผมว่า
มื้อนี้บ่ได้มาขายลอตเตอรี่มื้อนี้มาเล่นบั้งไฟ
มื้อนี้มาถ่ายคลิปนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับ
อ่า
มาหอดเห็นป้ายเมืองเจิงเลยอดเลยนะครับผมก็ป้ายก็ห้าม
บ่ได้เล่นเลย
บ่ได้เล่นเลย
อันว่าบ่เสียมาทายกันที่ติ
<laughs> อ่ะนี่นี่แอดเทวดาครับอีกสักหน่อยสิได้ลุ้นกันนะครับคุยกับ FC นะครับ เฝ้า <laughs> โอ้ผู้ใดเนาะจุงนู้จุงนู้ช่วยในใจ
หยังระบาดนี่
ยังก็บอกไม่กันเลย
ฮะซื้อขนมใจแน่จ้า
แสดงเป็น FC เพิ่นได้นี่เอออ่าจนจนจำเสียงได้แล้ว
เปิดหน้าเปิดหน้าในกีฬา
เพิ่นวางเนี่ย
เปิดเผยหน้าได้ปี
บ่เห็นหน้าเล่าหรอวะ
เห็นแล้ว
ผู้งามบ่ผู้งามบ่
ผู้งามเด้
โอ้ยผู้งามเด้นะครับ ป้าแปด
บัง บังสุดท้ายผมกำกำแต่ผมมาเสียไอ้ นั่นผมเสียนะผมไปเสียไอ้ ช่อมะขามหวานรวมบังเลยไหมบังละสี่หมื่น
แอดเทวดานะครับผม
กับไอ้พี่จิว
กำลังล้างไฟนะครับ
เมาความรถผมลงคว้างเลยเนี่ย
อีกบ่ดนนะครับ
คว้าง
อีกบ่ดนนะครับเลยคิวหนึ่งนี่แหละนะครับก็จะถึงคิวแอดเทวดานะครับ เดี๋ยวอีกจักน้อยก็สิทำการลงนมนะครับอาจจะตอนนี้ก็
ไม่ยังเว้ย
ขัดหูอยู่นะครับ
มันล่อมันบริเวณเป็นสีมันล่อ แม่นเบิดล่อลงเพิ่นอยู่บ่นี่คันล่อวนใครอยู่เด้นี่ล่อลงอยู่บ่นี่
ต้องขออภัยนะครับหากลุงหลอดไทยได้ซ้ำนี่นะครับเพราะว่าลุงหลอดที่เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวมือไม้ลุงหลอดสิมาไทยแอดเทวดานะครับพวกน้องฟ้าใสอีกละกันนะครับ มือนี้คือสิบท่านแล้วนะครับผมเดี๋ยวมือไม่ก็ได้ดอกนะครับลุงหลอดก็นำเพิ่นอยู่ตลอดนะครับเดี๋ยวมืออื่นเขาจะว่ากันใหม่นะครับผมมืออื่นเพิ่นกับว่ามันมีแอดเทวดาอยู่นะครับผม มีหามืออื่นลุงหลอดจะสิไปทายนะครับผมมันบ่น่าจะ มีติดธุระมือนี้มีติดธุระเดี๋ยวที่เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ
เสียบแล้ว
หุดหุดสิบก็อดบ่ได้นะครับ หุดออกหุดออกเปิดออกใส่ไหมนะครับ นี่ครับหูกลจึงปึ้งเลยนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการลงนมนะครับสำหรับทีมงานแอดเทวดานะครับผมลุงหลอดสีเดินทางออกไปแล้วนะครับเห็นเทพประแดกย่างเข่าฐานพอดีก็เลยโง่มาใหม่นะครับผมมา อดบอดได้นะครับผม คันบริไทยแอดเทแอดเทวดานี่มันค่าใจนะครับผมมา FC ทาเบิงนะครับรวมถึง FC ชัยยาที่เป็น FC เก่าแก่ของลุงหลอดนะครับติดตามแอดเทวดาอยู่ตลอดเป็นเป็น FC แอดเทวดาลุงหลอดกะสี่มอบคลิปนี้ให้เพิ่นพร้อมกับ FC สุภูสุคนนะครับผมนี่คือขั้นตอนการลงนมนะครับผม นะ ซูมเอาไกลๆนะครับบ่ได้เข้าใกล้บ่ได้นะครับ FC มันหุ่มลงโค้งอยู่นะครับเขาบ่ถึงนะครับ นี่นะครับ ครับ นะครับขั้นตอนใกล้แล้วนะครับ เข้าบ่ได้นะครับเป็นหุ่มอยู่นะครับต้องซูมเอานะครับ จะไปเคอเพิ่นออกกะเสียมารยาทนะครับก็เลยเอาซูมเอาละกันนะครับนี่แหละครับ เบิ่งกัน ไอแอดนะครับผมอาจารย์แอดนะครับเป็นผู้ล่างนะลงนมพร้อมนะครับเราลุ้นกันไปนะครับเทพกาโตะนะครับ เทพกาโตะ
ออกมาไฟไปบอกคนละเพื่อนกินข้าวข้างเงี้ย มาไฟที่เอาผ้าแพร่สวมหัวเจะฟัง หลายคน บ่เห็นเนี่ยบ่เห็นบ่เห็น บ่เห็นผู้ใดเอาไปบ่เห็นผู้ใดเว้ย
อ่าบ่เป็นหยังครับสู้มากันได้เกรงใจเพิ่นนะครับที่เมียเขาไปหลาย ขั้นตอนการลงนมของอาจารย์แอ๊ดเทวดานะครับผม ครับไกลแล้วนะครับไกลแล้ว เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่นะครับ ขอทางนะครับขอทางนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอทางนะครับขอทางนะ
ความปลอดภัยมาถึงลำดับหนึ่งนะครับ พี่น้องขยับขยายออกนะครับ การบ่ไล่ถึงคิดว่าสิขึ้น ท้องผัก ทุกจุดทุก
หนึ่งสองสามชัยโย
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ไปที่งาน ทองพักดีจงโชคหมานสามสอง
ครับสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนนะครับผมอ่าลุงหลอด FC พามาไทย นางต่อคนสวยนะครับผมน้องฟ้าใสนางต้อเงินล้านนะครับผมนี่นะครับ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปนะครับผม ที่รี่เลยนะครับเป็นทรงซิกนะครับ เอฟ ซี เป็นสีมือ
มันจะได้สี่ร้อยได้สองสองเทียเนี่ยมัน
เออ
เก็บค่าเก็บได้ มอเตอร์เก็บเงินได้เนี่ย
<laughs> ผมมาเจอเก็บเงินนะครับผมอ่านี่คือน้องน้องฟ้าใส
เอาร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่ง
<laughs> เออเออซี
ตอนผู้ยิ่งหาเสียบาทครับ
<laughs> ยังไงที่ว่า
เอาไอ้เก็บเอาเงินได้เพราะได้ค่าน้ำบุญน้องน้อย
อ๋อบ่
เอาละครับนี่ละเพราะได้คันไปเก็บเนี่ยหาหกร้อย
บ่ บ่บ่ได้เก็บให้น้องมาเก็บเก็บให้เจ้าของ เอาเลยครับเอฟซี
ก็บ่มวนไปสลาสั่งสีสันไปสลา
เป็นหลายนะครับผมนะครับผมอ่า
เขาก็นั่นเออ
นี่นะครับ
เออกะ บอกว่าตัวเป็นตัวน้องธรรมดา
น้องผู้รีบ่มาบ่
บ่จ้ะ
ไปใส่
อยู่บ้านค่ะ
โอ้บอกในได้ว่าลุงหลอดคิดฮอดนะ
สามร้อยเจ็ดหาแล้วกันสามร้อยเจ็ด
<laughs> ลุงหลอดถามหาว่าซั่น
หาหมื่นหาหมื่นน้องหาหมื่น
นี่คือน้องฟ้าใสนะครับผมอ่านางต่อเงินล้านของเรานะครับสวยใสเลยนะครับผม
งั้นงั้นไหนบุกบอกค่ะ
ใช่ละ
ภาพต้องแอบถ่ายนะครับมันจะสวยนะครับ
ต่อต่อไป
จริงๆแล้วลุงหลอดจะกลับนะครับแต่ว่ารอแอดเทวดาขึ้นฐานลงฐานก่อนนะเรื่อง ไฟบางนี้ตกถึงพื้นลุงหลอดก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ
สอเทเตอร์ไทยสีทองแอดเทวดา สอราชวงศ์สอพรพิมล หนุ่มกอทม เทพสมพร ติวเทวดาไพศาลเบิกฟ้าทองพักดี
มื้อนี้ลุงหลอด FC ก็ ใส่เสื้อแอดเทวดาไม่ใช่แอดเทวดานะครับ
ว่าพี่น้องแฟนทั้งเกียร์เลยติดต่อ
เบิ่งหางหูบังไฟจึงปึ้งนะครับซูมให้เบิ่งนะครับ สุดๆพุ่นเน่ง เน่งน้ำชัยนะครับผมว่า เทพประแดกนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์
ครับณตอนนี้นะครับผมตัวเลข พี่น้องคิดว่าเลขใดนะครับเหมาะสมนะครับคุยกันครับ อย่างเสือเนี่ยมาพี่น้องมีเลขในใจอยู่แล้ว
สอง เจ็ดสิบสิบห้าวิ เจ็ดสิบสิบห้าวิให้เวลาอีกสิบนาที
ประกบหาง
เอาราคาสร้างเด้อราคาสร้างเด้อ
ขึ้นสูงสูง ลงสับซาตกไกลๆได้หลายๆ ไปทีมงาน แอปเทวดา จงโชคดีสามสองหนึ่งไป
อย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุด
ไปลูกไป
ดันไป
ดันไปลูกดันไปลูกดันไปดันไป
ดันไป ดันไป ที่รี่เลย
อ่า
ไปได้ครับไปได้ที่รี่เลย
โอนเอ็น
โตนเตนโตนเตนไปได้เฉยนะ สุดยอดการเดินทางครับเบื้องต้น โอ้ยข้อโจข้อสู ดีมาก
ล่างไป
ๆล่างไว้ ล่างไว้
ตู้หางเด้อตู้หางกับธนพัฒน์เด้อ
ล่างไป
ตู้หางกับธนพัฒน์
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
เมียงสอมันนี่เลยวะสอขึ้นแนวนี่ล่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
หัวไฟแก้มเปิดเรียบร้อย
หัวไฟเปิดเรียบร้อย งามสุดยอดการเดินทางครับเบื้องต้น โอ้ยข้อโจข้อสู ดีมาก
ล่างฟ้า
ๆล่างไว้ ล่างไว้
ตู้หางเด้อตู้หางกับธนพัฒน์
ล่าง
ตู้หาง ตู้หางกับธนพัฒน์
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
เมียงสอมันนี่เลยวะสอขึ้นแนวนี่ล่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
หัวไฟแก้มเปิดเรียบร้อย
หัวไฟเปิดเรียบร้อย งามเหลือเกิน สุดยอดนะครับหัวไฟเปิดนะครับ โอ้เบานะครับนี่เบาครับ เบาเบาเลยนะครับ
กับเขาหนาๆนะครับ
เอาหนาๆนะครับ ล่อเล่าเย็นขิงเย็นนะครับ
มันบินได้
กลาง
ว่าผู้ไร
ไว้ครับ
ดับแล้วนะครับ
เขาหนาแต่ดับไว้
ดับไว้ครับ ควันเกิดขึ้นมาอีก
ครับ ร้อย
จะก็ตาดี
ลอยคะแนนผ่านไปครับ โอ้เริ่มภาพเริ่มภาพพี่นะครับ
หางดี
เบื้องต้นหางดีนะครับผม ที่หอหางแอดเทวดาบ่ธรรมดาครับรอลุ้นรอเชียร์นะครับหอนแดดเข้าโฮมครับอีกบ่โดนก็สิเป็นลมแล้วนะครับ
ลมเจ็บแค่
เบาๆนะครับ เอาเห็นแล้วนะครับผมไปอยู่กลางควันนะครับเดี๋ยวภาพเดี๋ยวภาพนี่นะครับ เบาแห้งนะครับเดี๋ยวหาหมองนอนซุ่ม โอ้ยครับหัวลุงโอ้อยู่นี่กำลังสู้บังไฟนะครับกำลังสีเห็นนะครับน้องเก้ากับเอียนเอียงหัวนะครับน้องเก้าหงายหลังตีลังกาทับลุงหลอด <laughs> บึบโหลดโอ้ยตกใจเบิดนะครับโอ้ยครับหัวลุงโอ้ใส่ลาบังไฟ หายจ้อย ใช่ล่ะ โอ้ยเนาะ
นี่นี่ตามลงมาเนี่ยซื้อต้นไม้ขึ้นไปเลย
ยี่สิบ
ซื้อต้นไม้สูงนี่ขึ้นไป
โอ้ยเนาะตานะ
ซื้อต้นไม้สูงนี่ แอบ ซื้อต้นไม้สูงน่ะซื้อต้นไม้สูงน่ะขึ้นไปเลย
ไปไหม อ้าวหอดไปไหมแล้ว
โอ้ยเนาะ
ไปไหม เอา สิบวิ
ตามลงมา ตึงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สี่ร้อยห้าสิบคะแนนหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับนะครับ ซื้อน้องยังลูก น้องก้าววะอ่าเบิ่งหันนี่หลอดนอนนอนอยู่นี่กำลังสู้บังไฟนะครับกำลังสีเห็นนะครับน้องเก้าก็เอียงเอียงหัวนะครับน้องเก้าหงายหลังตีลังกาทับลุงหลอดเหมือนกัน <laughs> บึบหลอดโอ้ย ตกใจเบิดนะครับผม อ่านี่นะครับผู้ต้นเหตุกันบ่เห็นน้องไฟโทษผู้นี้นะครับ <laughs> อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ